เอาเลย
สวัสดีค่ะพบกับช่องน้อง OrganChanel นะคะ ตอนนี้นะคะพ่อกับปู่ หนูนะคะกำลังปลูกและรดสวนข้าวโพดอยู่ แต่ตอนนี้นะคะหนูเล่น ทำอาหาร
ขายของ
ส้มตำ หนูกำลังทำส้มตำแม่ หนูกำลังทำส้มตำ เนี่ย แม่ดูส้มตำหนูสิ
ไร่ข้าวโพดต้องเก็บเกี่ยวกี่เดือนอะ
ประมาณหลายๆเดือน
3 เดือนถูกแล้ว ตอนนี้พ่อทำอะไร
ตอนนี้พ่อกำลัง รดน้ำต้นไม้
พาไปดูไหม
ได้
อ่ะ กลับหน้ากล้อง กลับหน้ากล้องก็คุยไปด้วยไง
นี่ไง นี่ ก็ ถ้าเราจะไปถึงนู่นนะคะมันก็จะไกลนะคะทุกคน เรามันก็จะไกลนะคะเพราะว่า ตอนนี้นะคะไร่ของเรามัน ที่ดินเรามันเยอะนะคะเราก็เดินไปแบบ โอ้โหไม่ได้ชิวนะคะก็คือไม่ได้ชิวมาก นิดนึง ถ้าแม่เราจะได้ดูทีหลัง มันก็จะมีแมงมุมน้ำอะไรอย่างนี้ ก็เมื่อกี้ น้ำเป็นสีเหมือนอึเลยค่ะอึก็คืออึนะคะไม่อยากพูดเยอะ อ่ะไปเลย ไปค่ะ ใกล้ถึงแล้วก็จะเป็นประมาณนี้โอ้ย ไปเลย พ่อ หนูไลฟ์สด ของพ่อเอ้ยของแม่ ตอนนี้ทำอะไรอยู่
โอ้ตอนนี้มันรดข้าวโพดจ้ะ รดน้ำ
เม็ดข้าวโพดเยอะไหม
มันเกิดแล้ว
เกิดแล้วเหรอ ใส่เม็ดข้าวโพดกี่อัน
หลุมหนึ่งใช้3ต้น
ว้าว ตอนนี้ก็กำลังรดน้ำต้นไม้นะคะ
ต้นข้าวโพดไม่ใช่ต้นไม้
เอาติ ไปกันค่ะ เนี่ยค่ะก็จะเป็น ที่พ่อเราปลูกไว้
จองไว้ก่อน มีน้ำบอกไปเลยแกน
ไม่มีน้ำเลย
น้ำสองระบบ มีทั้งโซลาร์เซลล์ทั้งรถไถสูบขึ้นมาจากสระ อธิบายเป็นไหม
ไม่
อธิบายด้วย
ดินก็อาจจะ
ว่าน้ำมาจากไหน
น้ำมาจากท่อระบาย
น้ำมาจากใต้ดิน
ฮะ
น้ำใต้ดินน้ำบาดาล
ใช่ค่ะทุกคน
น้ำจากใต้ดิน เอามาทำ
เสียงดังมากนะคะทุกคน นี่นะคะก็ รูตันนะคะเพราะว่า เราจะเอาให้มันไม่ตันนะคะ
ทำอะไรลูก
แล่นแล่นหนีแล่นหนีแล่นหนีวิ่งวิ่งแบบพี่ตูน ไปค่ะ ก็ เราก็ต้องทำส้มตำต่อนะคะ เพราะว่างานค้างเยอะแม่เราสั่งส้มตำไว้นะคะ ก็อาจจะแบบ ไม่ค่อยสวยนะคะคน ก็คือแบบ ไม่ค่อยสวย ส้มตำเราทำเองแต่ไม่ค่อยสวยนะคะ
อะไร
บาป สั่งอะไรมีคนมาดูไหม
มีคนดู
ใครอ่ะ
3 คน
มีใครบ้าง แล้วใครบ้างอ่ะ
ไม่รู้ ลุงเล่าว่ายังไงบ้าง
ทำ
ลุงเล่าว่ายังไง